ในปี 2536 คดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ วิญญาณของผู้ตายอาจเป็นกุญแจสำคัญในการคลี่คลายปริศนา พลตำรวจโท เรวัช กลิ่นเกษรได้รับคำขอร้องให้ช่วยสืบคดี แม้ไม่ได้เป็นเจ้าของคดีโดยตรง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างการสอบสวนกลับกลายเป็นเรื่องที่ยากจะอธิบาย ภาพสะเทือนใจของเด็กหญิงวัย 3 ขวบที่ใช้กระดาษทิชชู่ซับเลือดของแม่ กลายเป็นแรงผลักดันให้เรวัชมุ่งมั่นค้นหาความจริง ท่ามกลางแรงกดดันและความซับซ้อนของคดี ระหว่างพิธีรดน้ำศพ เรวัชได้กล่าวกับวิญญาณของผู้ตายว่า หากเธอยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด จงช่วยพี่ตามคนร้ายให้เจอ ในค่ำคืนหนึ่ง ระหว่างขับรถกลับ กลิ่นศพโชยมาในรถที่ปิดกระจกและเปิดแอร์ เรวัชรู้ทันทีว่านี่อาจเป็นสัญญาณจากวิญญาณ แรงดลใจนี้นำเขาไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งพยานสำคัญเปิดเผยความจริงบางอย่าง เชื่อมโยงผู้จ้างวานและคนร้ายตัวจริง สิ่งที่น่าขนลุกที่สุด ไม่ใช่แค่กลิ่นศพ แต่เป็นเหตุการณ์ที่ล้อไปกับเบาะแสทุกครั้ง เหมือนมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นชี้ทางให้ การไขคดีที่ดูเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร กลับนำไปสู่หลักฐานสำคัญ ด้วยแรงผลักดันจากสิ่งลี้ลับ และความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อ นี่คือเรื่องราวของวิญญาณที่ไม่อาจไปสู่สุคติ แต่ยังคงอยู่เพื่อทวงความยุติธรรม และกลายเป็นส่วนหนึ่งของการปิดคดีที่ไม่มีวันลืม